Cultures. Wishing you.
ที่โรงละครอาคารศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดงานศิลปวัฒนธรรมนานาชาติ ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ 20 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 4 สิงหาคม 2565โดยมีศิลปินและนักแสดงจาก 6 ประเทศอาเซียน ร่วมทำการแสดงในงานศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กิจกรรมทางศิลปะวัฒนธรรม เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างบรรยากาศที่ดี และเชื่อมความสัมพันธ์อันดี ในระหว่างการจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ 20 โดยการแสดงในวันนี้ประกอบด้วยการรำอาศิรวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 การแสดงชุดสยามเนรมิตโดยไก่แก้วกาละคร การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกำเนิดสงครามสัมมนขาก่อศึก โดยสำนักการสังคีตกรมศิลปากร การแสดงจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สาธารณรัฐอินโดนีเซีย สหพันธรัฐมาเลเซีย นอกจากนี้ยังมีการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์101ในชื่อชุดการแสดงฟ้อนลำเพลินเชิญเที่ยวอีสาน การแสดงชุดรำมโนราประสมท่า โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช และมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา และปิดท้ายด้วยการแสดงชุดออกศิลป์พระเอกหมอลำหมู่เมืองอุบล โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี